สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ามาเซอร์วิสเครื่องห่อสบู่ฟิล์มยืดให้กับลูกค้าที่ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ถอดจาน รัดฟิล์มไปทำความสะอาดครับ เนื่องจากสบู่เข้าไปติดทำงานไม่สะดวกครับ